เอาไหม 他会讲他ทำพิธีให้
ซื้อของเสร็จตรงนี้เขาก็จะทำพิธีให้นะครับผมแบบนี้
อธิษฐานก่อน อธิษฐาน
พี่เออธิษฐานก่อน
你同佢講，你個頭啊有頭出邊，頭啊頭出邊冇頭自己 OK。
ปากลงเลยเหรอ
เอาหัวน่ะออกไปข้างนอก เอาหัวสิงอ่ะ หัวสิงต้องออกข้างนอกอย่าเอาข้างใน
สุขภาพแข็งแรงนะเด็กสิงนะ
ก็จะ
ไปใส่
ไวซา
哎，那那个好运怎么说的？
ไม่อะโชคดี
好啊，โชคดี
โชคดี
ไปครับผมเราได้ทุกอย่าง
เราเขาอยากให้เราแปลว่าภาษาไทยแปลว่าอะไร
สมปรารถนาหมดแล้วเนาะ นี่นะครับ เรามูเสร็จแล้วปุ๊บได้ของทองเสร็จเราจะกลับกันแล้ว มีห้องน้ำไหมเนี่ยอา เราปวดฉี่มากเราไปฉี่กัน เดี๋ยวได้ขอพรกันเสร็จแล้วเราเราจะกลับกันแล้วนะครับผม
ห้องน้ำเขาว่าเหม็น
จะปวดฉี่อ่ะ ขอไปยืนฉี่แป๊บนึง
แต่เราผู้หญิงเราไม่ได้
ใช่แต่หนูยืนฉี่แป๊บเดียวได้ เดี๋ยวเราขอตัวไปแล้วนะครับผม สถาปัตยกรรมสวยมาก
เดี๋ยวเสียง
อันนี้คือสวยมาก
เต็มหมดเลย
ชื่อ